สวัสดีเพื่อนๆ ที่กำลังติดตามชมคลิปนี้อยู่นะครับ ท่านเคยมีปัญหาในเรื่องของการ เก็บมะนาว เราเอื้อมมือไปเก็บมะนาวหรือยื่นมือเข้าไปใน ลูกมะนาวที่มันอยู่ในต้นที่มันลึกๆนะครับ แล้วโดนหนามทิ่มหนามมะนาวตำ ผมเจอปัญหาบ่อยครับ ก็เลย ลอง คิดสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ขึ้นมาดูว่ามันจะใช้ได้ผลไหมนะครับได้ท่อ PVC เก่ามา เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ขวดนม ที่แข็งๆหน่อยนะครับ ลองติดตามดูครับ ว่าจะได้ผลมากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว แล้วไปดู เวลาใช้งานดูนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับ ก็ถือว่า ได้ผลนะครับ สำหรับ อุปกรณ์ในการ เก็บลูกมะนาว เสร็จเรียบร้อยครับ อุปกรณ์สำหรับเก็บมะนาวที่ป้องกันหนาม มะนาวทิ่มมือนะครับ หรือตำมือ นะครับ หรือก็ ใช้ ในการเก็บมะนาวต้นที่สูงๆนะครับ แล้วก็พร้อมทั้ง อุปกรณ์ ในการ เก็บเข้าตู้เย็น นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกท่านที่ติดตามชม ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์ สำหรับผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอขอบคุณครับผม
ให้โตอาย